มาลองเห็ดงานพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้สำหรับง,งานมันนะยากคอมเมนมันยากเลิกฤกษ์นะเลิกสี่ขึ้นหกทุ่มครึ่งขอก็เลยมาลองเบิรยกสองมือตอนนี้ก็บอกเขาจะว่าเขาเหตุบ่ได้ละมันเดือกพวกน้องะว่าจะมาส่งลูกปโรงเรียนแล้วก็อืม หลายทางนะเอาสิพาไปเบิรงหนทางนออกตัวนี้ให้เบิรงหนทางเ้อนะมันอากาศเมืองนิดน,นับไอห้อง,หงงานที่คอยมาสมาัครเดี๋ยวว่าห้องงานนี้โอ้สะอาดลยแต่อันเบรกทามีทีเดียวซา,าวนาทีซาวนาที เอกทามเบิ้องบรรณาการทางกลับบ้านน้องมานียว่าชิไล่ซอนมาแหละแต่ผมผมได้ไล่เ mm hmm. มื่อแรงชิไลรพะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยเบิ่งทางกันเคยปักต่อนนะ่ะผมได้ไล่สองมืองละชิ้นหอดเด้อเนี้เด้ดอกำลังสาธบสม,สมงนี่พี่น้อง 4, สี่พันสมง นี่อีกอยู่ประมาณพนะันปลายพันสองพัจสามเนี่ยเรากนะ็ะจะกทีครบสี 6, 4, ่พันคือมันจะขาาทางไปไปบ้านพี่นะ้องไก่เติบได้จากงานนี่ไปปั้นก็ได้แถวนี้ญญนี่ยขันยามอีมะมาเนี่ยมันลำบากนะามาทำงานไก่พี่นะ้อง เป็งหมู่บ้านขาเจ้าปลูกบ้านใหม่นะนี่ต่บ้านหลังกำลังไม่ใหม่ทางนั้นบ้านนี้มีเจ้าของบุรีดอยยกจองรล้วมาเดินเลยนะมันข้าเจ้ากำลังปลูกขายไปต้องหมู่บ้านนี้ขาเจ้ากำลังใกล้ๆทำงาน หิมะลงนี่โอ้อยากไปแล้วเบรกรถขึ้นดังว่าหาก็เเลี่ยนปีไก่นี่นะึะดังนะเป็นหมนู่บ้บานก็เจ้าปุกหมู่บ้านนี่ก็เจ้า

ก็เริ่มเหลืองแล้วนะว่ายามยิงไก่อะเนี่ยว่นนะก็เจ้าจะเปิดยิงไก่ผัวก,ก็แม่นอาทิตย์หน้าในวันวที่สิบแปดเนี่ยนี่ะบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ อะไรอ่ะนาทีสั้งโมงก็บอมีคนเข้ามากดเองให้เลยเนาะมีเสีเบัสนะคนเนี่ยนะมาตอนเดือนแปด เราเดือนสิบคนบอคุมาเข้าออกมาเลยตามข้ากันเนาะตอนเดือนแปดนี่ยปุ๊ต้อรัก3าสิบพันสี่สิบพันคนเข้ามาได้แน้วเลยเลยบ่แม่แม่ละมีเทอานึงได้สี่สิบเอ็ดพันวิวสี่สอ็ดพันคนเข้ามาทานเมื่อเทนี้มาหายแบบแเบเบิดเลยจะเห็ุทังไหน้ ังสิห้านยูทูบนี่ก็ได้เมื่อไงล่ะพี่น้องไม่จับไม่กันสันกับพวกมีตัวนี้ไม่กันสันกปเสีย แรงจะเป็นแดงวัดไม่เปี่ยงใบไม้สู่ใ้ใบไม้เริ่มแดงแล้วไม่น้องวันวันเสาร์นี่ก็วันที่สิบแปดนี่ก็เปิด,ปดอน่าซีซั่นอีกหละไกะข่ขัวไก่ป่าจะพาไปหมดป่าบางไกข่ขัว ได้ว่างของมาในเด้อมือมือวันที่สิบแปดพี่น้องวันเสาร์เพราะว่าเขาจะไปลา่ลาสัตว์ไปฮันติ้งแฟชันฮันนะมือวันเสาร์เลยก็จะโอเปเนอร์เก้าโมงเพราะว่าเขปปาจะไปนี่ ตอนฝนตกน้ำท่วมบางเดือนแปดนี่ยท่วมเปิดแถวเนี่ยท่วมเปิดดิ หลังงามๆบ้านเศรษฐีแถวนี้ใ่ไม้เริ่มเหลืองลาแล้วปวดแขนนะจับโฟนแบบนี้เ,เดี๋ยวพปน้องเด้อขอจบคลิปก่อน 没弄到。嗯嗯嗯嗯